สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมนานเลยใช่ปะล่ะ <laughs> คือช่วงนี้ <coughs> ผมไม่ค่อยสบายบวกกับ เอ่อหูฟังที่มันเจ๊ง ผมไม่รู้ว่าหูฟังอันนี้มันจะ ดีหรือเปล่านะ เพราะผม test หลายรอบแล้วเดี๋ยวมันก็ ช็อตเดี๋ยวมันก็ไม่ช็อตเดี๋ยวผมจะเอ่อปรับเสียงให้มันพยายามไม่ช็อตกันแล้วกันนะทุกคน อ่าแล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Call of Duty กันนะครับผมนะ ในโหมดอะไรดีอืมมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ มีตั้งแต่โหมดซอมบี้ อ่าเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นแล้วกันโหมดซอมบี้เพราะผมยังไม่เล่นถึงผมจะทำ quest ไปแล้วเถอะตอนนี้ผมเวลเจ็ดสิบสองแล้วนะในการเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็น อ่าที่ซื้อของเอ้ยไม่ใช่ดิที่ที่รับไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าเหมือนขั้นน่ะ ขั้นใน Free Fire ประมาณนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเล่นโหมดนี้กันนะทุกคนนะผมนะ มันคือโหมดกระโดดร่มนั่นเองเอาไม่ใช่อันนี้ <laughs> ผิดอันอันไหนวะ ที่กดมั่วแล้วกูอันนี้หรือเปล่าเออ <coughs> อ่าเราจะไม่ได้โหมดกระโดดร่มกันนะทุกคนไปพร้อมละ อ่าเกม Call of Duty นะครับสามารถเล่นตั้งแต่บุคคลที่หนึ่งจนถึงบุคคลที่สามได้นะผมนะทำไมหาห้องแล้วมีแค่สามคน เอา <coughs> โอ้ย กูจะไปเปิดไมค์ทำเหี้ยอะไร เขินเลยกูเหี้ยเงียบดีกว่าเฮ้ยผมไปเปิดไมค์ทำไม ผมไปเปิดไมค์ทุกคนชิบหายแล้ว สวัสดีวัยรุ่นเปิดไมค์ได้ป่ะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดไมค์คุยกับผมเปล่า อายเลยเมื่อกี้ผมเอา skill ที่ผมเอาไปที่ผมใช้ประจำก็คือ skill แยกร่างครับผม อ่านี่ผมแยกร่างไว้สองคนเห็นไหม โอเค ไปกันเถอะทุกคนพร้อมเล่นแล้ว เหลือประมาณยี่สิบวิ โอเค เนี่ยผมสามารถปรับเป็นบุคคลที่หนึ่งได้ครับผมกับบุคคลที่สามบุคคลที่สามจะเป็นอย่างนี้ทุกคน บุคคลที่หนึ่งจะเป็นแบบนี้ ผมจะเล่นเป็นบุคคลที่หนึ่งนะทุกคนนะ ไปพร้อมแล้ว ได้เวลาเปิดตัวแบบเท่ๆเฮ้ย ไปกันเถอะทุกคนลงไหนดีอ่ะ อ่าผมเป็นหัวตี้เหรอ ผมว่าผมโดดตรงนี้แล้วกันแล้วผมจะมาเอาเครื่องบินนะฮะ ใช่ปะมีเครื่องบินตรงนี้ปะอ่า นี่ทุกคนตรงนี้เครื่องบินมีอยู่ ผมเอาเครื่องบินนะทุกคนอ่าข้างหน้าผมเจอละ ไป let's go come on dudes ใครที่ไม่เคยเล่น Call of Duty เดี๋ยวผมสอนให้ก็ได้ทุกคนนะเอาตรงอ่ะมันเล่นไม่ยากทุกคนบุคคลที่หนึ่งอ่ะเล่นง่ายๆชิวๆเลย เชื่อผมเถอะเกม Call of Duty เล่นง่ายมากครับทุกคนเนี่ยเราหรือว่าถ้าคุณไม่ถนัดเล่นแบบนี้ก็ได้นะนี่แบบนี้ อ่าแบบนี้ก็ได้ อ๋อแล้วก็มีวิธีการปรับไอ้นี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะแสดงให้ทุกคนดูนะแป๊บนึง เวลาผมยิงนะผมไม่ได้กด scope นะนี่คือกด scope ใช่ไหมเดี๋ยวผมนี่ดู เนี่ยถ้าผมยิง มันจะ scope ให้เลยเราสามารถตั้งค่าได้ครับผมไปที่ตรงตั้งค่าครับผม แล้วก็ไปที่ตั้งค่านะแล้วมันจะมีปรับเห็นไหม มันจะมีได้สองอันอย่างนี้ถ้าผมเลือกอันอันนี้มันเหมือนกันนะเหมือนกันอันนี้เลยเนี่ยเหมือนกัน อันนี้คือยิงทันทีนะฮะเดี๋ยวผม จัดให้ดู เห็นไหมอ่า เพราะฉะนั้นแล้วแต่คนชอบเลยครับผมแล้วเราสามารถกำหนดได้ด้วยว่า อ่าเราจะใช้ปืนไหนในการเล็งเวลายิงแล้วเล็งเลยนะครับผมนะ อ่าคร่าวๆประมาณนี้ไปกันเถอะ เจอคนทุกคน อยู่ข้างหน้าผมแต่เพื่อนน่าจะเอาคิวไปละ skill ของตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือเจอคนอยู่ข้างบนนะฮะ โอเคเรามาขับเฮลิคอปเตอร์กันเถอะทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราตีขึ้น โอเคได้หนึ่ง kill พี่ สวย เอามาขึ้นเลยแล้วกันเอาเบอร์สี่ด้วยป่ะ เบอร์สี่จะไปแล้วกันไหม ไปแล้วกันว่าเบอร์สี่ เขาน่าจะไม่ไปนะไปเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกัน ผมขอไปเอาชิปก่อนทุกคนชิปมันทำให้เราอัปเกรดอ่า skill นะผมนะ อยู่ตรงไหนวะ ยังไม่เปิดปะยังไม่เปิดทุกคนยังไม่เปิด เดี๋ยวเราไปหาคนก่อนนะทุกคน โอเคบังคับอ่ามีคอปเตอร์ก็ไม่ยากนะทุกคนง่ายๆเลยฮะ ง่ายๆเลย ตรงนี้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 มันมีห้องลับอยู่ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปไปดูห้องลับ โอเค นี่นี่เดี๋ยวผมพาไปห้องลับทุกคน เปิด skill ก่อน นี่ห้องลับทุกคน อยากไปห้องลับเปล่านี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโหนสลิงไป ปึ๊บ อืมไม่ได้โหนสลิงเอ้ย วันนี้หุ่นยนต์ โอ้มีปืนนะผมนะให้เลือกปืนโอเค อ่านี่เห็นไหมนี่คือห้องลับแล้วทุกคน เราสามารถลงมาเอาห้องลับได้นะ มีของเยอะแยะเลย ผมอาจจะคุยนานหน่อยนะทุกคนนะผมอยากจะคุยแล้วก็ไอเนี้ยตัดตัดให้น้อยที่สุดทุกคนผมอยากให้ทุกคนแบบดูคลิปผมนานๆนะมันจะได้ไม่เบื่อ ไม่ต้องกลัวทุกคนผมพยายามที่จะไม่ตายเร็วนะทุกคนนะทุกคนไม่ต้องกลัวว่าคลิปมันจะสั้นเกินไปนะ ไปขึ้นบน ทุกคนอาจจะไม่เห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้ผมขึ้นยังไงนะเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมเป็นบุคคลที่สามดูนะทุกคนดูนะ ขึ้นเลย อ่าอย่างนี้เลยเห็นไหม โอเค ผมกำลังหาคนอยู่แต่คนไม่มี เฮ้ย ผมลืมไปอีกที่หนึ่งนี่นะแป๊บนึงผมขอไปอีกที่นึงครับน่ะเห็นไหมข้างหน้า เร่งความเร็วลอดแยกล่าง นี่หาคนไปได้เห็นไหมอ่า ผมจะมีอยู่ประมาณสามคนนะฮะรวมถึงผมด้วย นี่เจอแล้วของอยู่นี่ไง เออเปิดตรงไหน อันนี้ไง มันคือกระสวยนะผมนะ ไปเลย ลงไหนดีไม่รู้ อ่ะแค่เนี้ยนึกว่าจะไปไกลกว่านี้ แต่ก่อนมันจะไปไกลทุกคน อ่ะ มาลงที่เดิมก่อน มันมีอยู่ที่หนึ่งที่ผมยังยังไม่ได้พาทุกคนไปนะ นั่นก็คือตรงนี้นะผม เฮ้ยเฮ้ยรอยตีนขึ้น รอยตีนขึ้นทุกคน มันอยู่แถวๆนี้ ข้างล่างปะ ใช่ปะ เปิดประตูได้ไหมเนี่ย เปิดได้ อ่ะเจอแล้วทุกคน เจอแล้วเจอแล้ว แยกล่างเลย เร่งความเร็ว ตายทุกคน นี่ ตายทุกคน มันไม่ตายหรอก มันมันล้ม มันล้ม ไปไหนจ้าคุณเทิง อ่าแล้วเราสามารถเปลี่ยน scope ได้เรื่อยๆทุกคนไม่ต้องกลัวนะว่าถ้าคนไม่ชอบ scope นี้ก็เปลี่ยนได้นะฮะ แต่ผมชอบ scope นี้นะ เพราะว่ามันมันมันไกลดี ผมชอบ เปิดกล่องโอเค เดี๋ยวผมไปให้ให้ทุกคนไปดูอันนี้ก่อน อ่า ที่ที่ผมนี่เอ้ยลืมลืม นี่ นี่คือ อ่ากระสุนนะฮะ สามารถเลือกตรงห้องลับได้นะ มีมีอีกไหมมีอีกไหม ประตูเปิดได้ปะประตูอะ เปิดไม่ได้นะ บางประตูเปิดได้นะเจ๊ เฮ้ยข้างบนมีคนเอายูไอเฮลิคอปเตอร์มาทุกคน ไอตรงข้างๆมันจะมีบอกอยู่นะว่าใครขับเฮลิคอปเตอร์นะทุกคน อ่าคือตรงนี้ปะ ไม่ใช่เหรอ มาตรงไหนเนี่ย เอาลืมลืมลืม แป๊บนึงทุกคนผมมึนอยู่ผมมึนอยู่ เออทางนี้ปะ อ่ะทางนี้ทางนี้ มาอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก หนีไปไหนไม่รู้ เจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่นี่ แยกล่างแยกล่างเร่งความเร็ว เจอตายแล้วทุกคน มันจะมีสองที่ทุกคนที่ผมจะให้ดูคือตรงนี้ กับตรงนี้ มันน่าจะเอาเครื่องบินไปแล้ว เวลาเมื่อกี้เวลามันขึ้นนะทุกคนสี่นาที นี่ นี่ครับผม มันคือที่เลือกรถนะฮะ มาเดี๋ยวผมให้ดูมีรถอะไรบ้าง มียานพาหนะ อันนี้ขับได้ตั้งแต่ยันน้ำแล้วก็ยันบกนะทุกคน แต่มันมันมันทำได้แค่ลอยนะ มันมันบินไม่ได้ อันนี้นั่งได้สองคนฮะ เป็นรถ เออเขาเรียกว่ารถรถอะไรนะลืมละที่เป็นอะไร เอ ที วี อะไรเนี่ย อันนี้นั่งได้สี่คนนะทุกคน รถครอบครัวนะฮะ อันนี้นั่งได้ประมาณสี่คนเหมือนกัน แต่มันจะมีคนหนึ่งที่มันจะอยู่ข้างบนนี้เพื่อจะยิงนะผม แล้วก็อันนี้เป็นมอไซค์ฮะซ้อนได้สองคน โอเค มีแค่นี้ใช่ไหม มาเดี๋ยวผมลองคันนี้ให้แล้วกัน อ่า นี่นี่นี่เดี๋ยวผมขับให้ดู อ่ามานั่งได้สี่คนนะทุกคน อ่ะ ให้เพื่อนขึ้นมา ขึ้นมาปะ อ่ะ เห็นไหมมันจะ เห็นไหมมันจะมี มันจะมีปืนทุกคน โอเค มันอยู่ข้างในทุกคน เดี๋ยวเราออกก่อน ใช่ไหม ไปหนึ่ง ยังมียังมีเมื่อกี้หายไปไหนไม่รู้ อีกตัวนึงอยู่ไหนไม่รู้นะทุกคน โอเคเรียบร้อย ใส่กระสุนแบบเต็มเหนียว นี่นี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขับไปดูนี่นี่นี่เห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนี่ชัดๆเลย ไป อ่าให้ให้เพื่อนเขาขับไปให้เพื่อนเขายิงไปนะทุกคน เราจะกลับสู่ธรรมชาติแล้วคนหรือเหี้ยครับเนี่ยไม่ใช่แล้วไปกันเถอะทุกคน อ๋อขับอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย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 ผมเจอคนผมเจอคน ใครวางไอเทมอะไรอ่ะ เจอแล้วทุกคน อืมยิงไข่แม่งเลย อันนี้ scope ไกลนะทุกคนผมอยากอยากได้ scope เล็กนะแต่มันหาไม่เจอทุกคน ของปืนดีดมากทุกคนปืนดีดมาก แยกร่างก่อน โดน โอเคสวย โอเคเมื่อกี้กระสุนอวกาศของเพื่อนหายไปไหนแล้วหรือว่าใช้ไปแล้ววะ โอเคไม่มีแล้วทุกคนไปกันเถอะ อ๋อแล้วก็มีที่อัพเกราะด้วยนะนี่อัพเกราะ แต่เราจะอัพเกราะอันสุดท้ายไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องมีไอเทมระดับสีทองเพื่อจะอัพอันอันสุดท้ายนะทุกคน ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ตอนที่อ่าเกราะมันพังนะฮะ ทำไมขับไม่ได้ รถพังเหรอเอาพังไปแล้วฮะโอ้ my god ยิงจนพังอะคิดดูดิ ไปกันเถอะทุกคน เจอละ เก็บของหน่อยจ้า เก็บของ เก็บของเหรอจ้าเก็บของหน่อยจ้า เพื่อนไม่เอาไปแล้วไอ้เหี้ย เก็บของก่อน เคลียร์ไปกันเถอะ อยู่นานๆไม่ได้ทุกคนอ๋อใช่แล้วก็เวลาเวลาตายถามว่าชุบได้ไหมเวลาเพื่อนตายชุบได้นะแต่ทุกคนต้องไปเก็บเหรียญจากศพเพื่อนก่อนนะ มันจะชุบได้แต่เดี๋ยวรอเพื่อนตายก่อนผมทำให้ดู ไปทุกคน ไม่มีอะไรให้เก็บละ นี่ทำก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะกระเป๋าผมน่ารักปะนี่กระเป๋าซีซั่นนะผมเป็นกระเป๋า X กับเอ่ออนิเมะหรือเกมมันสักอย่างผมจำไม่ได้นะ มันเป็น X อยู่ตอนนี้ก็ยังทันอยู่นะกิจกรรมก็ใครจะเล่นก็อย่าลืมเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวจะอดได้ของดีเด้อของที่มันแบบ ไป X กันหรือไป match กันอะของแรนะครับบอกไว้ก่อนเด้อ
A few moments later.
ถ้าถามว่ามันช่วยยิงได้ไหมมันช่วยยิงไม่ได้ทุกคนมันทำได้แค่เป็นร่างแยกอะเหมือนนารูโตะฮะทุกคน อ๋อใช่มันสไลด์ได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดูวิ่งแล้วกดกดเนี้ยกดก้มอ่ะเนี่ยกดก้มอ่ะอ่า เจอทุกคนอ๋ออ๋อมึนมึนมึนเฮ้ย โอ้โหโชคดีนะผมมันมันเป็นแค่บอทนะทุกคน คนจริงๆเราเจอน้อยมากเลย ถ้าเป็นคนจริงๆผมตายไปแล้วทุกคนเนี่ยนี่ผมได้มาแล้วไอเทมนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ทุกคน แต่อย่าเพิ่งใช้นะรอให้เกาะมันใกล้หมดก่อนทุกคน เพราะว่ามันมันจะอัพทีเดียวแบบหมดเลยไงมันจะคุ้มกว่า โอเคทุกคนเราไปไกลๆกันเถอะโอเค เจอคนแล้วทุกคน เหยียดแม่สองตัวแล้วทุกคน เฮ้ยคนคนคนไอ้เหี้ยกระโดดได้ โอ้ทุกคนคนครับโอ้โหรอบนี้เจอคนว่ะ โอเค อ๋อ เฮ้ยได้ยินเสียงทุกคนทุกคนได้ยินเสียงผมปะ แยกล่างก่อน เช็คอ่ะเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว โอ้ โห ไปไหนจ๊ะสุดหล่อ มันเอา skill ระเบิดมาทุกคนอันนี้คนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมหมอแตกปะดิมึง โอ้คนครับทุกคนอันนี้คนคน โอเคตอนนี้กล่องผมใกล้แตกแล้วเดี๋ยวผมอันนี้ให้แป๊บนึงแป๊บนึงเจอคนมา อยู่ตรงไหนวะ ผมเจอคนนะเมื่อกี้มันมีรอยตีนขึ้นทุกคน ไหนวะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โอ้ไม่โดนสักเม็ดเลย โอ้ ดีครับปืนปืนมันดีดทุกคนปืนมันดีด โอเค ปืนดีดมากนะทุกคนผมพยายามหาปืนที่ผมชอบอยู่แต่มันหาไม่เจอเดี๋ยว เดี๋ยว มาได้ใช้แล้ว ไอเทมสุด สุดโกงเพิ่มเกราะขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นทำให้เราอึดมากๆเลยนะทุกคน โอเคเอาง่ายคือมันสามารถกันระเบิดได้หนึ่งเม็ดอ่ะเอ้ยหนึ่งนัดอ่ะเพราะว่าระเบิดในเกมนี้มันแรงมากนะทุกคนถ้าโดนจังๆคือตายแน่นอนอ่ะถ้าไม่มีเกราะ ว่าแต่เบอร์สามเราทำอะไรอยู่ข้างบนนะ เบอร์สามเราไปทำอะไรอยู่ข้างบนปะผมขอไปดูหน่อยดิ ทำฮิตอีหยังอยู่ ขึ้นก่อนฮึบ ฮึบฮึบ ทำอะไรอ่ะ ไอ
เอาละจะพูดภาษาจีนอาหลองเจ้างาเกาเจ้งาเสี่ยวรี่ป่วยต่อมาเข้าแบบพ่อมึงเร็วๆ
โอ้สวัสดี มันมันมีท่าให้ผมปะเนี่ย นี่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  กดท่า อ่า เป็นคนนะ เป็นคนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ผมมีท่าให้กดนะอ๋อตอนนี้ผมกำลัง เอ่อ ขึ้นแรงเพื่อจะเอาท่าผม ท่าในเกมนี้หายากมากทุกคน เดี๋ยวเขาขับรถไปแล้วกัน เดี๋ยวผมขอนี้ก่อน ไปหาคนก่อน อ้าวแล้วทุกคนลืมบอกไป ในในเนี้ยเวลาเรากระโดดมันต้องกดตายนะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมทำให้ดู เดี๋ยวผมทำให้ดู เฮ้ย เจอคนอยู่ข้างล่าง เจอคนอยู่ข้างล่างทุกคน
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล
โหแม่งไม่โดนสักเม็ดเลยเฮียปืนดีดมาก ผมผมเล่นผมเพิ่งหัดเล่นไม่นานแล้วทุกคน ทุกคนอย่าเพิ่งว่าผมนะ มันมันเล็งยากมากแล้วทุกคน ช่างแม่งแล้วทุกคน ถึงเวลาแล้วอึ๊บ โดดสิ โอเค มาแล้วอืม เฮ้ย ซ้ำก่อนซ้ำก่อนเดี๋ยวโดนลัดโอเค ผมพยายามจะไม่ได้บุคคลที่สามเนี่ยแม่งนะต้องเล่นอย่างนี้วะไม่งั้นผมมองไม่เห็น มันมองเห็นแต่ด้านหน้า ไปขึ้นมา ขึ้นมา มาชนเพื่อนได้ด้วยทุกคน โอเคไป มันชนเพื่อนให้กระเด็นได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถปาระเบิดใส่เพื่อนแล้วเจ็บได้ด้วยนะทุกคน มันมี เออเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือน พับจี อยู่ ไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ทำอะไรเนี่ยกูนั่งทำไม เชี่ยแม่งคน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 
มึงวางแผนพากูมาฆ่าเหรอ
ฉันเสียใจ
เสียใจเหรอ กูโดนตะเกียบเสียบตูดแต่มึงพูดแค่เสียใจมึงเอาตะเกียบไปเสียบบ้างไหม
ช่วยเหลือด่วนเลย โอ้ โห ผมจะตายทุกคน เชี่ยข้างหน้าผมมีมีตัววิ่งมาทุกคน โอ้ใกล้มาก ผมไม่รู้ โอ้โห ผมตายว่ะทุกคน มันมันสามารถชุบได้นะทุกคน แต่ต้องมาเก็บเหรียญที่ที่ศพผมนะ ห้ามกดออกนะ ชุบได้เปล่าวะ ไม่ได้เหรอ ผมผมตายแล้วตายเลยเหรอ เอ้า อ๋อ มันน่าจะเลยเวลาว่ะ มันมีเวลาบอกทุกคน มันมันชุบไม่ได้เหรอ โห จบแล้ว เดี๋ยวหกคนสุดท้ายทุกคน ต้องหวังเพื่อนต้องต้องหวังพึ่ง อ่า เพื่อนแล้วแหละ เฮ้ย ไม่ตายทุกคน โอ้โห มันต้องดักหน้าก่อนทุกคน ปืนอ่ะ โอเค สวย โดนหัว ชนะแล้วทุกคน โอ้โห ผมแม่งตายว่ะโห เสียดาย ไม่เป็นไรผมให้เพื่อนแบกกันดีแล้ว โอเคครับผม งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน โอ้ ได้ เอ็ม วี พี ทุกคน ผมได้ เอ็ม วี พี ผมได้ตั้งสิบสามคิวทุกคน โอ้โหไม่ให้อะไรทุกคนเลย ถือว่าภารกิจเราสำเร็จเห็นไหมแรงผมยังกากอยู่เลยทุกคนก็เลยยังเจอบอทอยู่นะ อ่าแรงโกแล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่ทุกคนนะตอนนี้ผมขอหยุดแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าผมจะเอ่อไปดันแรงต่อแล้วเดี๋ยวรอให้ผมแรงสูงก่อนเดี๋ยวผมจะมาเล่นเอ่อโชว์โชว์เทพอีกทีหนึ่งโชว์เทพหรือโชว์ไก่ก็ไม่รู้ โอเคงั้นผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบุย ขอบคุณที่ดูคลิปผมจบแล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเอ่อทำคลิปให้เร็วที่สุดนะทุกคนนะเพราะว่า <laughs> หายไปนานมากเลยทุกคนน่าจะคิดถึงผมบ้างแหละขอบคุณจริงๆนะครับผมที่ดูคลิปผมจนจบนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ